เอามือจับหัวช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือจับไหล่ช่างสบายสบายจริงๆ เอามือกอดอกช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้บนตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับครูบัวอีกครั้งหนึ่งนะคะเฮ้ยคุณครูลืมใส่แมสเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอใส่แมสก่อน เด็กๆอยู่บ้านก็ใส่ด้วยนะคะ เจอใครก็ใส่แมสไปเถอะค่ะ ป้องกันตัวเองนะคะ คุณครูขออนุญาตใส่แมสก่อนนะคะ โอเค สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้หน่วยเรื่องอะไรนะคะ โอ้ หน่วยเรื่องคณิตศาสตร์แสนสนุกนั่นเองนะคะ แต่วันนี้คุณครูบัวจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของ การเปรียบเทียบหนักเบานั่นเองนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะมาเริ่มเรียนนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆ ไปรับฟังเพลงก่อนนะคะ
เลมอนลูกเล็ก เล็กเล็กเล็กแต่เจ้าช้างมันตัวใหญ่ ใหญ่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 ผึ้งตัวเล็ก เล็กเล็กเล็กรถบรรทุกคันใหญ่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 หนูตัวเล็ก บ้านหลังใหญ่ ดอกไม้ดอกเล็ก หอคอยอันใหญ่ ลูกเจี๊ยบตัวเล็ก เล็กเล็กเล็กแต่ต้นไม้มันใหญ่ ใหญ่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 และไข่มันเล็ก เล็ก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 รถเมล์คันใหญ่ ใหญ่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 เล็ก เล็กกว่าเล็กที่สุดเจ้าหนูใหญ่ ใหญ่กว่าใหญ่ที่สุดบ้านเล็ก เล็กกว่าเล็กที่สุดดอกไม้ใหญ่ ใหญ่กว่าใหญ่ที่สุดหอคอย เลมอนลูกเล็ก เล็กเล็กเล็กแต่เจ้าช้างมันตัวใหญ่ ใหญ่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 ผึ้งตัวเล็ก เล็กเล็กเล็กรถบรรทุกคันใหญ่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 หนูตัวเล็ก บ้านหลังใหญ่ ดอกไม้ดอกเล็ก หอคอยอันใหญ่ ลูกเจี๊ยบตัวเล็ก เล็กเล็กเล็กแต่ต้นไม้มันใหญ่ ใหญ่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 และไข่มันเล็ก เล็ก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 รถเมล์ ทันใหญ่ ใหญ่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 เล็ก เล็กกว่า เล็กที่สุด เจ้าหนู ใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุด บ้าน เล็ก เล็กกว่า เล็กที่สุด ดอกไม้ ใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุด หอคอย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังเพลงแล้ว เด็กๆคิดออกไหมคะว่าสิ่งของ ที่มีน้ำหนักเบาที่มีน้ำหนักเยอะ จะได้แก่อะไรบ้าง อยากรู้ไหมคะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่า เป็นสัตว์กันละกัน ช้าง ช้าง กับแมว เด็กๆคิดว่าช้างกับแมว สิ่ง ไหน ที่หนักกว่ากัน ติ๊กตัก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 ใช่แล้วค่ะช้างนั่นเองที่มีน้ำหนักหนักกว่าแมวนะคะ แต่ถ้าเป็นผลไม้ล่ะคะ เอาเป็น ส้ม ส้มกับทุเรียน ส้มกับทุเรียนเด็กๆคิดว่าผลไม้สองอย่างนี้ สิ่งไหน เบากว่ากันติ๊กตัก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 ใช่แล้วค่ะส้มเบากว่าทุเรียนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเพื่อที่จะได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ใน การเปรียบเทียบน้ำหนัก หนักเบาของแต่ละอย่างนะคะไปชมเลยค่ะ
เรื่องการเปรียบเทียบหนักและเบา วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักการเปรียบเทียบหนักและเบากันนะคะ สิ่งของต่างๆรอบตัวเราต่างก็มีน้ำหนักที่แตกต่างกันค่ะ อย่างเช่น ช้าง ดินสอ กระเป๋า ส้ม แล้วก็หนังสือสมุดต่างๆ และยังมีสิ่งของอื่นๆอีกมากมายเลย แต่เราจะรู้ได้ยังไง ว่าสิ่งของต่างๆอะไรที่หนักกว่า และอะไรที่เบากว่า วันนี้คุณครูมีตัวช่วยมาให้เด็กๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวช่วยอันนี้จะทำให้เด็กๆรู้ว่าสิ่งของสิ่งไหนที่หนักกว่า และสิ่งของสิ่งไหนที่เบากว่า เราเรียกเขาง่ายๆว่า ตาชั่งสองแขนค่ะ เมื่อเราวางสิ่งของลงไปบนตาชั่งทั้งสองฝั่ง ให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าสิ่งของสิ่งไหนที่มีน้ำหนักมากกว่า ตาชั่งจะเอียงลงด้านล่างค่ะ และสิ่งของที่มีน้ำหนักเบากว่าจะลอยสูงขึ้น เด็กๆลองสังเกตที่เจ้าช้างกับเจ้าปลาดูนะคะ เด็กๆคิดว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เจ้าช้างนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าช้างเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนที่เบากว่าคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เจ้าปลานั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าปลาลอยสูงขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เด็กๆก็ได้ รู้จักหนักและเบาแล้วใช่ไหมคะ เราลองไปดูสิ่งของอื่นๆกันบ้างค่ะ มาดูที่สัตว์สองตัวนี้นะคะ มีเจ้าหมูแล้วก็เจ้าไก่ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้าหมูนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าหมูเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้าไก่นั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าไก่ลอยสูงขึ้นนั่นเอง มาดูกันที่เจ้ายีราฟแล้วก็เจ้ากระต่ายกันบ้าง เด็กๆลองดูสิคะว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้ายีราฟหนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้ายีราฟเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้ากระต่ายนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้ากระต่ายลอยสูงขึ้นนั่นเอง แล้วระหว่างเจ้าปูแล้วก็เจ้าแม่วัวล่ะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ แม่วัวนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งแม่วัวเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ถูกต้องแล้วค่ะ เจ้าปูนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าปูลอยสูงขึ้น มาดูกันที่กระเป๋าแล้วก็ดินสอกันบ้างค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิ่งของทั้งสองสิ่งสิคะ เด็กๆคิดว่าอะไรที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ กระเป๋าหนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งกระเป๋าเอียงลงด้านล่าง แล้วอะไรนะที่เบากว่า ใช่แล้ว ดินสอนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งดินสอ ลอยสูงขึ้น มาดูกันที่หนังสือกันบ้างค่ะ ระหว่างหนังสือที่กองซ้อนทับกัน กับหนังสือหนึ่งเล่ม เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าอะไรที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ หนังสือที่กองซ้อนทับกันหลายเล่มหนักกว่า และหนังสือที่มีหนึ่งเล่มเบากว่า ระหว่างส้ม3ผลและส้ม1ผล เด็กๆคิดว่าอะไรหนักกว่า ใช่แล้วค่ะ ส้ม3ผลหนักกว่า ส้ม1ผลเบากว่านั่นเองค่ะ ว้าว ตอนนี้เด็กๆ ก็ได้รู้จักการเปรียบเทียบหนักและเบาโดยการใช้ตาชั่งสองแขนแล้วใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราวางสิ่งของลงไปที่ตาชั่งสองแขน ถ้าตาชั่งเอียงลงด้านล่างแบบนี้ เราเรียกว่าหนัก ถ้าตาชั่งลอยสูงขึ้น เราเรียกว่าเบานั่นเองค่ะ เด็กๆ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้มารู้แล้วว่าสิ่งไหนที่มี น้ำหนัก เบาและสิ่งไหนที่มีน้ำหนักที่หนักนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆวาดภาพในสิ่งที่เด็กๆคิดว่าสิ่งของชนิดนี้ต้องหนักแน่ๆเลย และสิ่งของชนิดนี้ต้องมีน้ำหนักที่เบาแน่ๆเลย ให้วาดภาพให้สองภาพนะคะ สิ่งที่มี ความหนักและก็สิ่งที่มีน้ำหนักเบา โอเค ทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้นะคะ เด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืม ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบัวก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย